ได้เวลาทานขนมหวานแล้วค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น Apple Crumble นะคะ เดี๋ยวไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวราดด้วยคัสตาร์ดนะคะทาดาดาก็จะไม่อุ่นหมดค่ะ อุ่นนิดนึง นี่ค่ะ ก็ของคุณพ่อ นี่ อุ่นในไมโครเวฟเรียบร้อย นี่จานของแม่ ก็จะเป็นคัสตาร์ดค่ะทุกคน วันนี้วิลเลียมหลับเร็วตั้งแต่หกโมงเขาตื่นแต่เช้า เห็นไหมอืมปกติก็จะอุ่นนะ แต่ลินไม่อุ่นคัสตาร์ดลินใส่เลย รอ รอเดี๋ยวชิมให้ดูรอของคุณพ่ออยู่อืมมันอร่อยมากค่ะทุกคน นี่จานของคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูอีก ถ้าเราไม่ใส่คัสตาร์ดมันก็จะเป็นรสชาติแบบอีกแบบหนึ่ง แต่ Apple Crumble ต้องทานกับคัสตาร์ดค่ะทุกคน หรือไอศครีมดี ดีมากๆ อืม อร่อย ไปแล้วค่ะ